อันนี้ก็เป็น สตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันนะครับ รถก็จะเป็น Cx8 นะครับ อ่าเรามาดูกันว่าใช้งานยังไง อ่าเราก็สั่งสตาร์ทนะครับ Cx8 อ่า นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะบอกพวกอุณหภูมิภายในรถนะครับ แบตเตอรี่นะครับ อ่า แล้วก็ สามารถดูสถานที่ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตว่า อยู่ที่ ร้านผมเลยนะครับ Clever Solution by A นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถสั่งปลดล็อกรถได้นะครับ อ่า รถล็อกรถปลดล็อกแล้วนะครับ อ่า สั่งล็อกครับ อ่า ถ้าประตูเปิดมันก็จะมีรูปโชว์ด้วยนะครับ สั่งล็อกนะครับ เวลาลืมของเนี้ยให้ลูกน้องให้ใครมาเอาก็ได้อ่านี่ส่งสั่งล็อกเรียบร้อยนะครับ มาดูถึงความปลอดภัยนะครับ สมมุตินะครับอ่ะเดี๋ยวฝากพี่ถือนะครับ สมมติว่าผมไม่มีกุญแจ ผมทุบกระจกเข้าไป ผมจะเอารถไปนะครับ พอมันไม่มีกุญแจครับ เหยียบเบรกปุ๊บดับเลยครับ นะฮะ นี่คือความปลอดภัยนะครับ พูดง่ายๆว่าคนจะเอารถเราไปได้เนี่ย จะต้องมี กุญแจเท่านั้นนะครับ ต้องมีกุญแจ ถ้าไม่มีกุญแจก็คือไปไม่ได้ โอเค ตอนนี้ก็ สามารถสตาร์ทผ่านกุญแจได้ด้วยนะครับ เทสให้ดู กดล็อกสามทีนะครับ สตาร์ท กดล็อกสามทีก็ดับรถ ได้ทั้งคู่นะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ